อืมหยังน่ะคือควนห่วยๆเนาะบาดนี้ อิหยังน้อนี่ อ่อมเขียดน้อยโอ้อ่อมเขียดน้อยพี่น้องอ่อมเขียดน้อยเนาะเขียดน้อยที่ไปหามาแล้วครับ อ่อมเขียดน้อยใส่บวบนะครับแล้วก็ใส่ ดอกหอมนะครับดอกหอมบัวเฮานี่แหละนะครับเนาะ ฮ้อนๆครับควนห่วยๆออกจากเตาใหม่ๆนะครับเตาฟืนเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดข้าวเตาฟืน อ่าหอมแซ่บพี่น้องเอ้ย กับข้าวก็มีบ่หลายนะครับมีมื้อละอย่างครับละอย่างสองอย่างนี่แหละครับ พอได้อยู่ได้กินเนาะ นะครับ กินเพื่ออยู่ นะครับบ่ได้อยู่เพื่อกินเนาะ มีหน่อยกินน้อยมีหลายก็กินหน่อยคือเก่าประหยัดนะครับ อ่าเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แล้วก็ กดหัวใจให้ชล คนบ้านดอยด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ